สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ 19:37 น.นะดูภาพรวมของ XAU ภาคค่ำนะครับ ผมให้ดูผ่าน MT5 นะครับ เดี๋ยวอธิบายตั้งแต่จุดสูงสุดของเมื่อวานแล้วกันนะครับ จุดสูงสุดเมื่อวานทำจุดสูงสุดไว้ 1880 นะครับแล้วก็ย่อลงมานะครับ ถ้าเรา พิจารณาจากโลก่อนหน้านะครับก็คือโลตรงนี้ 1788 นะครับ แล้วเราก็วัดย่อลงมาเนี่ยนะครับแนวที่ลงมาเมื่อวาน เขาลงมาถึงแนวสำคัญพอดีนะก็คือ 1844 นะครับแล้วก็เด้งไปภาคบ่าย นะครับผมอธิบายภาพย้อนหลังเป็นอักษรเพิ่มเติมนะครับ จุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ1780เนี่ยมองเป็นโล0นะ อันนี้เป็นไฮ1นะครับแล้วก็ โล2อยู่ที่ประมาณ1788นะครับไฮ3อยู่ที่1880นะครับที่ทิ้งลงมาเนี่ยนะครับ ถ้ามันคือชุดย่อมันก็จะเป็นคลื่น A นะครับแล้วก็ที่เด้งไปตอนบ่ายๆเนี่ยนะครับเด้งน้อยๆเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคลื่น B นะ ถ้าเขายืนเหนือ185 1860อีกทีก็จะขึ้นไปต่อได้นิดนึงนะครับประมาณ62นะครับ66หรือว่า72นะครับแต่ถ้าไม่ขึ้นไปแล้วให้ระวังก็จะลงลึกนะครับซึ่งตอนนี้ที่ขึ้นไปอักษร B เนี่ยเรามองเป็นการเด้งเฉยๆ นะครับถ้าเด้งน้อยๆจะลงลึกถ้ามันคือชุดนี้ที่ย่อลงมาเนี่ยเป็น A นะครับแล้วก็เด้งน้อยๆเป็น B แล้วมันจะช็อตต่อมาก็คือจะลงขึ้น C ทางนี้ มันมีโอกาสจะหลุดโล นะครับมันมีโอกาสจะหลุดโลต่ำกว่าโลเดิมนะครับก็คือ1844ทิศทางก็จะลงทางนี้นะครับเป็นอักษร C นะแล้วก็จะเป็นโล 4นะครับอันนี้เป็นลักษณะการย่อนะครับก็มีโอกาสจะหลุดลงมาทาง1835 1825นะครับโดยประมาณ นะครับอันนี้คือการย่อนะทีนี้ ด้านซ้ายมือเนี่ยผมจะมาร์คหัวนี้ไว้นะครับ high ประมาณนี้ คือถ้าเขาลงมา ไม่หลุดหัว1810เนี่ยภาพจะเป็นการย่อแต่อีกเคสหนึ่งก็คือว่า มันลงลึกกว่านั้นนะครับถ้ามันลงลึกกว่านั้น มันจะหลุดตัวนี้มานะครับ มันจะหลุดตัว1805มาเลยนะครับจะลงหลุด1810 1805มาแล้วจะลงทดสอบตัวนี้ นะครับ18 1788นะถ้าหลุด1788มันจะลงไปเลย นะครับพอลงไปเลยเนี่ยภาพมันจะไม่ใช่เป็น A เป็น B เป็น C แล้วนะครับมันจะกลายเป็น impulse นะครับซึ่งเป็นขาลงรอบใหญ่ นะครับ ถ้ามันคือการย่อนะมันจะลงแบบนี้แหละลงเด้งแล้วก็ลงนะแต่ถ้า มัน จะเป็นขาลงนะครับมันจะลงแบบนี้นะ1นะครับ2แล้วก็จะลง3ยาวทีนี้ลง3เนี่ยวัดได้ เวลาวัดเนี่ยเราจะวัดจากเทียบชุดนี้ลงมานะครับถ้าผมเทียบเป็น อันนี้คือ 100% นะ แล้วก็ เอาไปวางที่ high ถัดมานะครับ ต้องเอา high สุดท้ายนะครับ ตอนนี้คือ high สุดท้ายอยู่ที่ประมาณ 1860 นะ ถ้ามันคือขาลงจริงนะครับ เราจะนับแบบนี้นะครับ อันนี้คือ high 3เมื่อกี้ใช่ไหม นะครับ เราให้เป็นจุดเริ่มต้นก็คือ0มาเลยนะครับ นับ1ลง1มานะครับ แล้วก็เด้ง2เนี่ย2เนี่ยถ้าจบตรงนี้มันจะลง3ยาวแบบนี้ครับ ลงยาวๆมาเลยนะครับ ก็จะลงมาทางนี้ นะครับ อาจจะลงมาถึง 1810 1805 เลยนะครับ แล้วก็ค่อยเด้งนะครับ พอเด้งเสร็จถ้าเด้งน้อยๆนะครับ ไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ 1860 ได้มันจะทิ้งชุดหนึ่งแบบนี้ ภาพมันจะกลายเป็น ขึ้น1นะ เด้ง2ลง3ยาวๆเนี่ยนะครับ3เนี่ยโดยสัดส่วนจะลงมาประมาณ 161.8% นะครับ ถ้าใช้ไฮนี้มันน่าจะตกลงมาประมาณสัก 1,802 1,803 นะครับ แล้วก็ให้เด้งนะครับ ลักษณะการเด้งถ้าเด้งน้อยๆเป็น4นะ เด้งน้อยๆมันจะลง5ลึกนะ หมายความว่ามันจะมีโอกาสหลุดลงนี่มา 1780 นะครับ อันนี้กรณีลงนะ แต่อย่างแรกก็คือย่อ นะครับ ดูอีกทีก็ได้นะครับ ถ้าคือการย่อ อันนี้จะเป็นไฮ3นะครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น0อันนี้เป็นคลื่น A แล้วก็อันนี้เด้งขึ้น B แล้วก็จะลงคลื่น C มาลักษณะอาจจะไม่ลึกมาก อาจจะเป็นคลื่น C ประมาณ 1825 นะ แล้วก็เป็นโล4แบบนี้ นะครับ ถ้า4เสร็จมันจะขึ้นต่อ ก็ค่อยว่ากัน แต่ ลักษณะตอนนี้อาการเหมือนจะลงนะครับ ถ้าใคร sell ลงมาแล้วนะ stop loss ก็อาจจะเป็น 1860 หรือว่าถ้าต้นทุนเรา sell มาจากสูงๆอ่ะ stop loss ก็คือ high เดิมนะ80 นะ โอเคไหมครับสำหรับคนที่ buy ไปเมื่อคืนระวังนะ คือถ้ามันหลุดตรงนี้มา มันลงนะครับ มันจะลงเลย และจะลงอย่างน้อยก็เท่าหนึ่งกับที่ลงมาแท่งเมื่อคืนนะ อันนี้ไอเดียของ XAU นะครับ คาดว่านะครับ ชุดนี้เป็นชุดเด้งนะ มีโอกาสจะลงต่อครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ